เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้มีสารมาใหม่นะ ที่นิยมใช้ในครีมทาหน้าค่ะ ตัวนี้คือใหม่ล่าสุดเลยจริงๆค่ะ ตัวนั้นก็คือ glycolic acid ค่ะ คุ้นๆกันไหมคะ ซึ่ง glycolic acid นี่ก็มีหลายเกรดนะคะ แต่ว่าเกรดที่เขานิยมมาใช้ในครีมทาหน้าที่อยู่ในเกรด counter brand นะคะ จะมีชื่อว่า glycolic acid DuPont Glypure ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นลิขสิทธิ์จากอเมริกา เป็นสารสกัดบริสุทธิ์เกรด cosmetic และยังได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์ว่าเป็นสารสกัดที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ ค่ะ ในการช่วยลดปัญหาจากการที่ผิวเราโดนแสงแดดทำร้ายค่ะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำและริ้วรอยได้เป็นอย่างดี glycolic acid จะแทรกซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ ค่ะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของชั้น cornea ด้วยค่ะ และเพิ่มการประกอบสารเมทริกบนผิวหนัง และสังเคราะห์คอลลาเจนในชั้นหนังแท้ ลดการปรากฏของริ้วรอย หรือรอยเหี่ยวย่น โห glycolic acid เป็นสารสกัดที่แบบจึ้งมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะไปค้นหาดูข้อมูลเพิ่มเติมก็จะเห็นว่าตัวนี้จะมีเฉพาะอยู่ในครีมทาหน้าเท่านั้นค่ะ และเราไม่ตกเทรนด์ค่ะ ใน Funny Rose เราใส่ glycolic acid ลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้เข้ากับสโลแกนของเราก็คือ เปล่งประกายผิวกายแซงผิวหน้า เกรดผิวหน้าสู่ครีมทาผิวกายค่ะ